พาคุณผู้ชมสุ่มกาชาเพื่ออาวุธเทพตัวใหม่โดยเฉพาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมมาสุ่มกาชานะซึ่งอาวุธเทพตัวใหม่นี้เป็นอะไรที่อยากได้มากๆนะแต่ถามว่าจะสุ่มจนได้เลยไหมนะครับไม่ไม่มีเงินถึงขนาดนั้นเนาะดังนั้นเราก็จะสุ่มตามยอดเท่าเดิมเรานั่นแหละนะฮะสองร้อยกว่าครั้งนั่นเองเนาะซึ่งเราจะได้อะไรบ้างไหมก็มาลุ้นด้วยกันแล้วกันเนาะก็คือแบบว่ายังไงนะครับเราก็สุ่มได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วอะเอาแค่ระดับที่เราเนี่ยพอไหวก็พอแล้วเนาะถึงแม้ว่าเจ้าอาวุธตัวใหม่นะมันจะโกงขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะครับผมเห็นบางคนเว้ยสุ่มได้ในสองร้อยแปดสิบครั้งนะครับสามร้อยแปดสิบครั้งผมเห็นอยู่นะมีคนขิงอยู่แต่ว่าดวงเรามันไม่ได้ขนาดนั้นไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมพูดจากใจเลยนะว่าสักหนึ่งร้อยคนนะฮะจะมีคนที่สุ่มสี่ร้อยครั้งสักหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณคนสองคนอย่างเงี้ยเออใครมันจะไปดวงดีขนาดนั้นล่ะอันที่จริงอ่ะมันหลุดไปให้คนอื่นแล้วเราก็คงไม่ต้องหวังแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยพาคุณผู้ชมมาสุ่มสองร้อยกว่าครั้งของเราเลยเนาะซึ่งเราจะสามารถรับในส่วนของตำราผ่อนคลายได้อีกนะคุณผู้ชมในนี้เรายังรับไม่หมดเราจะต้องสุ่มยอดให้ถึงเป้าหมายก่อนเนาะแล้วค่อยมารับแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองก็ไปนะครับไปกันเลยคุณผู้ชมคือแบบไอเราก็ลุ้นน่ะแค่ไม่อะไรหรอกไอชุดเนี่ยมันจะออกให้เราไหมเถอะแค่นั้นแหละเนาะคุณผู้ชมไปสิบทีแรกนะฮะเกลือมาเต็มๆเลยคุณผู้ชม <laughs> สิบทีแรกก็เกลือแล้วว่าจะได้ไอ้เจ้าชิ้นส่วนหอยอันเนี้ยเท่าไหร่เธอเออดวงอะเนาะดวงดวงดวงมาหน่อยได้ไหมดวงไม่มาแน่ๆนะฮะคุณผู้ชมตุ่มโอ้โหได้หอยอันเดียวรู้เลยกิจกรรมนี้นะฮะยังไงก็เจ็บคุณผู้ชมไปนะครับอีกสองทีโอ้โหยี่สิบทีแล้วอ่ะยังเป็นเลขอันนี้อยู่เลยคือมันจะออกเร็วๆกว่านี้ไม่ได้เหรอออกเลยเนี่ยออกได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เกมมันรู้นะครับเกมมันรู้แกวเราเนาะ <laughs> เฮ้ยตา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 ยนะครับเอาออกมาสามนะคุณผู้ชมออกมาสามแล้วนะครับโอ้ my god ก็ยังไม่ออกอ่ะเออทำไมมันออกยากขนาดนั้นวะคุณผู้ชม โอ้โหทำไมมันออกยากขนาดนั้นน่ะมันยังไม่ออกเลยเนี่ยไอ้เจ้าเลขตัวการันตีตัวนี้นะครับสามสิบใบแล้วก็ยังเกลือเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามันจะมีแบบออกเร็วๆบ้างไหมเนาะตุ่มหุ้ยได้มาห้าเลยว่ะคุณผู้ชมเอออย่างนั้นน่ะดีแต่รอบแรกมันเกลือนะครับมันก็ถือว่าสมดุลแล้วแหละตุ่มโอ้โหหกสิบอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ออกออกบอกคุณผู้ชมผมดูแล้วนะ โอ้ยตายตายตาย ชุดยังไม่ออกเลยอ่ะ ออกเยอะๆหน่อยนะไอ้เจ้าเหรียญตัวนี้นะครับอยากได้หอยเยอะๆชอบหอย เอาออกมาเยอะๆหน่อยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่ามันจะออกให้ผมกี่ชิ้นผมว่าประมาณสักสองชิ้นนะผมว่าสองชิ้นโอ้โหไม่ออกเลยคุณผู้ชมเนี่ยเกลือก็เกลือเกินนะฮะอ๋อ ตายตายตายห้าสิบไปแล้วนะครับยังไม่มีอะไรออกมาเป็นวี่แววของเราเลยคุณผู้ชม เสร็จทุกกิจกรรมนะครับ ไอ ดี นี้รู้สึกว่าเริ่มและเริ่มและ ไอ ดี เรามันรู้สึกว่าเริ่มโดนคุมกำเนิดแล้วนะคุณผู้ชม ตุ่มได้มาสองนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะได้อะไรแล้วผม <laughs> ชุดก็จะแลกได้ปะเหอะออกมาแล้วนะครับหนึ่งคุณผู้ชมนี่เนาะก็ได้เป็นในส่วนของเจ้าเฟื่องเสริมอาเคนนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ยิ้มเลยแบบเนี้ยนะฮะยิ้มแป้นเลยเออ อ่ะได้เฟื่องเสริมอาเคนแล้วก็ได้เจ้าตัวหอยมาสองนะโห เอาจริงปะเนี่ย ไปนะครับต้องไปให้สุดคุณผู้ชม มีคนบอกว่าให้ข้ามแอนิเมชันนะแต่มันจะเร็วเกินไปนะยังไงมันก็เกลืออยู่ดีอะถ้ามันจะสุ่มมันแล้วแต่ดวงจริงๆนะคุณผู้ชมเออ อืม อยากได้หอยเยอะๆผมลุ้นแค่หอยเนี่ยเออเอามาแลกชุดสักชุดหนึ่งก็ยังดีนะเจ็ดสิบแต่ว่าจะถึงเหรอไม่น่าจะถึงนะคุณผู้ชม น่ะมันไม่ลงอ่ะ น่ะมันไล่หนีอ่ะโอ้ยได้มาสองนี่หว่า ได้มาสองได้มาสองแล้วได้มาสองแล้วอีกทีหนึ่งได้ปะ ไม่ออกนะฮะอุ้ยได้มาทั้งหมดห้าชิ้นเออยังดีหน่อยนะโอ้โห ไปต่อนะครับ รอบแรกมาหอยให้หน่อยนี่ รอบแรกมาหอยให้ดูหน่อยได้ไหม อ้าวได้หอยมาสองเห็นแล้วนะฮะจะตาเลยคุณผู้ชม รอบนี้จะได้แค่สองปะเนี่ย เพื่อเราจะได้แลกชุดนะคุณผู้ชม ดวงยิ่งแย่ๆอ่ะไม่หวังอะไรเลย อ้าวหอยมาหน่อยสิ จะได้แค่สองจริงๆด้วยรอบนี้นะฮะอ่ะผมว่าแล้วก็ไปต่อนะครับ มาไหมเนี่ยมาไหมมาไหม หอยมาไหม หอยไม่มาหรอ ไม่มาจริงดิ เอามาสองนะครับคุณผู้ชม โอ้โหนะคือตัวเลขอะมันจะให้แบบ โดนการันตีทุกทีเลยปะเนี่ยมันไม่มีการออกเร็วกว่าแปดสิบเลยเหรอ เฮ้ยเกมเอาสุดจริงๆนะฮะ ได้ไหม ไม่ได้เนี่ย คือแบบ เกลือเกินนะฮะ โอ้ย ตายตายตายนะฮะ อย่างนี้ ไปนะครับ ใส่ต่อให้หมดคุณผู้ชม มันจะได้อะไรไหมเนี่ย อีเวนต์เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้อะไรนะ อีเวนต์เนี่ย หมดยังอะ สี่ร้อย เอ้ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ตัวกาชาหมดแล้ว อ้าว ทำไม อ๋อ ยังมีอีก โอ้โห ผมก็ตกใจ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะต้องมีอีกนะฮะ เพราะว่าเราสุ่มไปแค่ร้อยกว่าครั้งเองเนาะ เราได้ตั๋วกาชามาอีก ห้าสิบห้า ใบนะคุณผู้ชม ตุ้มนะฮะ สี่สิบหก อย่าบอกนะโดนการันตีรอบนี้ โอ้ my god เฮ้อ ออกไหมล่ะหอยอะ ออกมาหนึ่งนะครับ ไม่หวังละ ผมไม่หวังแล้วเด้อ โห ออกมาสอง อ่ะ การันตีชัดเจนนะครับ แบบนี้เนาะ ได้มาสามนะครับ โอ้โห การันตีชัดเจน โอ้โห ไม่ออกด้วยคุณผู้ชม เนี่ยเกมนะครับ อย่าไปเติมให้มันเยอะ ถ้าเติมเยอะเลยจะเป็นแบบนี้นี่แหละนะครับ พูดตรงๆเนี่ย เฮ้ย เกลียดอะ โคตรเกลียดอะ เอ้า ไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม ยังขาดอีกเยอะเลยอะ ใช่ไหม เอาได้มาสิบนะฮะ อ่ะ ทำการสุ่มไปเนาะ อ่ะ มาดันมาออกก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วออกเป็นเฟืองเสริมอาเคนด้วย รู้ตัวเลยนะครับว่ายังไงก็ไม่รอดกิจกรรมนี้ ไม่รอดแน่นอนนะฮะ ก็ได้มา หน่อยนึง อืม ก็ประมาณนี้ รับของมาก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย แล้วมันไม่ถึงเหรอ มันไม่ถึงสองร้อยครั้งเหรอ อีเวนต์นี้ถ้าไม่เติมไม่ถึงสองร้อยครั้งเหรอ เพราะว่าตรงนี้มันจะหมดแล้ว แล้วก็เหลือกิจกรรมแค่ไม่กี่วันเองคุณผู้ชม อ่ะ ทำการใส่ไปนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยังคงขาดอีก ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีก สี่ร้อย อีกยี่สิบ อีกยี่สิบ ผมว่าผมจะต้องเติมแล้วแหละ อ่ะ ก็ทำการซื้อแพ็คไปเลยนะครับ สองแพ็คนี้เนาะ ถ้าไม่ได้กินเราหนักขนาดนั้นก็สามารถเติมให้ได้ สิบที่ ตุ่มนะฮะ ไม่ออก <laughs> โอ้ย ตาย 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 มีตรงไหนให้เราอีกเก็บอีกไหมเนี่ย มันมีตรงไหนให้เราเก็บอีกไหม ใบกาชา รู้สึกว่ามันจะสุ่มไม่ถึงสองร้อยครั้งด้วยนะ อีเวนต์รอบนี้เนาะ ดังนั้นเราต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อ ต้องซื้อสถานเดียว อ่ะ ก็ทำการสุ่มไปอีก สิบ ครั้งนะฮะ ไม่ออกเหมือนเดิมเลย คุณผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำ โอ้โห เจ็บ เจ็บนะฮะ กิจกรรมรอบนี้ อ๋อ ไปนะครับ ไปให้สุด เกมมันเอาสุดอะ อ่ะ ลองข้ามแอนิเมชันบ้างเนาะคุณผู้ชม เอ้า ได้แล้ว โอ้โห เกือบเจ็บนะฮะ แต่ว่าโดนตังไปเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โห แต่ว่าเราโดนตังไปเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วเหลือตัวกาชาด้วยไงประเด็น โอ้โห กดอันนี้ปุ๊บ ดวงมาปั๊บเลย เฮ้ย เอาจริงดิ อ่ะก็ถือว่าสำเร็จนะฮะแล้วตั๋วกาชาทำไมผมมาเยอะจังวะเดี๋ยวอ๋อเราได้อันนั้นมาอีกนะครับยังไงสุ่มไปอีกก็น่าจะถึงสองร้อยครั้งอยู่นะคุณผู้ชมเออก็ประมาณนี้ละกันไปทำการกดไปอีกสิบที่นะครับตุ้มได้มาอีกสองเนาะคุณผู้ชมก็เอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่เนาะเดี๋ยวเรายังเหลือกิจกรรมนี้อีกสามวันนี้หว่าคุณผู้ชมถือว่าเราสำเร็จแล้วโอ้โหได้มานะครับตอนแรกอ่ะคือผมอยากได้จริงๆนะเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของป้องกันทั้งหมดนะฮะซึ่งตรงนี้ผมมองว่าผมใส่แล้วมันรู้สึกดีจริงๆนะครับมันรู้สึกว่าโดนบอสตีแล้วถึกขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบเออเอออยากได้แต่ว่าเราก็ต้องดูยอดสุ่มก่อนแต่พอมากดรอบสุดท้ายเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเอ้าออกเฉยนะครับไม่งั้นเนี่ยก็คงไม่ได้แล้วไม่งั้นก็คงไม่รอดแล้วนะครับดังนั้นเนาะก็เป็นประมาณนี้ละกันถือว่าเราเสียไปอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะฮะกิจกรรมอีเวนต์นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วถามว่าจะต้องเติมเพิ่มไหมตอนแรกผมกะจะเติมให้แบบสามร้อยอีกสักสามแพ็คถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเติมจริงๆเนาะซึ่งเราก็ไม่ต้องเสียแล้วนะครับจบเพียงแค่นี้เลยได้ในส่วนของเจ้าตัวนี้มาเฮ้ยสรุปแล้วไอ้ข้ามแอนิเมชันมันดีกว่าเหรอวะตอนแรกผมก็ลองแล้วอะคือไอ้รอบนั้นอะผมมาลองตั้งห้าสิบใบนะครับก็ไม่เห็นได้เลยแต่รอบนี้นะครับดันได้เฉยอะคุณผู้ชม แล้วได้ตอนที่เรากำลังใกล้จะหมดด้วยนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับคงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมจริงๆแล้วผมอยากได้ในส่วนของเจ้าตัวอาวุธเทพตัวใหม่นะแต่ว่ามันค่อนข้างได้ยากอะ่ะมันต้องใช้ดวงด้วยนะครับยังไงก็ต้องเติมช่วยเสริมเนาะดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบมาปล่อยๆไปแล้วกันนะครับผ่านๆไปก่อนก็ได้เนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็สำหรับการสุ่มกาชาในรอบนี้ถือว่าไม่เจ็บมากนะฮะเจ็บเพียงหน่อยนึงเนาะดังนั้นผมขอให้คุณผู้ชมที่สุ่มกาชาเนี่ยโชคดีแล้วกันนะครับไม่ได้อาวุธเทพอย่างน้อยๆก็ได้สัตว์ขี่มาครอบครองก็ยังดีเนาะสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับชื่นใจและสวัสดีครับ